ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การใช้ไฮย่าป๊อปตัวนี้นะคะเอ่อหลังจากที่ใช้มาแล้วสามเดือนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มเนื้อ ใสบางเบามากนะคะ ไม่เยิ้มเหนอะหนะนะคะ แต้มห้าจุด จริงๆแล้วเนี่ยพี่ป๊อปสอนมาว่าให้อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ วนอย่างนี้เลยนะคะ ใช้เป็นประจำเช้าเย็นเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็ ที่ประทับใจมากๆเลยก็คือรูขุมขนเล็ก ละเอียดลง แล้วก็ ริ้วรอยเนี่ยตื้นขึ้น ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มน้ำมากเลยนะคะ แล้วก็ประทับใจอีกมากๆเลยก็คือ หลังจากที่เราทาไฮย่าป๊อปตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เราทาครีมบำรุง กลางวันกลางคืนตามลงไปเนี่ยผิวจะดูดซึมได้ดีมาก แล้วก็ไม่มีการเยิ้มเหนอะหนะบนผิวเลย นั่นแสดงว่ามันผิวมันดูดซึมลงไปได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เมื่อก่อนนี้จะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็สีเข้มมาก ไปดูในรีวิวในรูปเก่าเนี่ยนะคะ จะเข้มมากเลย ตอนนี้จางลงมากๆ แล้วรูขุมขนเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลยนะคะ ใช้ทุกวันเลยนะคะ เช้าเย็นเลย แล้วก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าประทับใจมาก อยากแนะนำให้ ลองใช้กันนะคะ